แต่การตรงนี้ก็ไม่เป็นไรในการก้าวเดินไปเวลานาทีก็ไม่เป็นไรค่ะเราสามารถ ทำไปทุกวันขึ้นไปทุกวัน up ทุกวันอย่างที่ขึ้นไลฟ์สดก็คือไป stream ถูกไหมคะแล้วเราส่งคลิป stream ยาวก็คือไป stream ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเขาจะนำส่งไปที่อัตโนมัติไปที่ reel เองเลยของระบบให้ถึงไม่ใช่เรารู้ใช่ไหม <laughs> เรารู้ใช่ไหมคะโอเคยิ่งเข้าใจถึงไม่ใช่ไหมอ๋อโอเค เพราะว่าชอบบ่ายช่วงบ่ายยิ่งก็จะขึ้นอีกรอบนึงเป็น2 ชั่วโมง วันเพ็ญถ้าขึ้น2 ชั่วโมงก็จะได้เยอะหน่อยชุมชนอะไรเยอะมากมายจะมีนะคะแต่ระบบก็ต้องการให้เรามีชุมชนอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าอันไหนที่เยอะๆเพื่อนเยอะๆเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ จากตรงนั้นไม่ได้ค่ะต้องขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจนกว่าระบบเขาจะปลดล็อกให้แม้แต่การที่เรารอระบบตรวจสอบเราก็ต้องขึ้นทุกวันทุกวันเดี๋ยวนี้ตรงนี้ก็ว่าโอเคนะเพราะณช่วงหนึ่งเขาก็ต้องดูเราทุกอย่างในช่องทางที่เราเดินเขาดูเราและณวันหนึ่งเขาก็ support เราณตอนทักทายยิดเนาะยิดก็บอกระบบไปแล้วเมื่อกี้ค่ะยิดก็เดินทางกับระบบยิดก็จะบอกระบบอย่างนี้ทุกวันนะคะทุกคนแต่วันนี้ก็ดูก่อนว่าช่วงบ่ายจะขึ้นได้หรือเปล่าก่อนระบบก็จะขึ้นให้ น้องก็ยืนยันตัวตนค่ะบางวันน้องก็ยืนยันตัวตนนะคะน้องทัศวรรณยืนยันตัวตนของตัวเองแต่ว่าน้อง ขอบคุณมากๆค่ะมาส่งกำลังใจยิดนะคะแวะมาวันนี้นะคะทักทายคุณสายันบุญล้อมค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณกำลังใจเด้อเพราะว่าคุณถึงจะได้ขึ้นไลฟ์สดแต่ว่าเราเพิ่งจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็ขึ้นไลฟ์สดบ่อยๆก็ดีเนาะ <laughs> เปิดค่าการมองเห็นให้เราไปก่อนเรื่อยๆใช่ไหมคะน้องหมูปิ้งเนาะดีค่ะไม่เป็นไรเด้อน้องสายันนี่เข้าใจว่าน้องยากทักทายนะคะทักทายนี่ก็จะพูดไปให้ครบ1 ชั่วโมงค่ะสวัสดีค่ะพี่อีทสวัสดีค่ะในการก้าวไปส่งงานช่วงเช้า เช้ามานี่อันดับแรกต้องส่งงานก่อนค่ะเพราะเราเคย ตื่นมาเราเคยส่งงานเราก็ต้องส่งงานก่อนค่ะทุกคน ครบทุกช่องทางเนาะแล้วก็ทยอยนี่ก็มากๆค่ะเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะให้หัวใจคุณยายก่อนเดินทางปลอดภัยเราก็เพิ่งรู้จักกันไม่เท่าไหร่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณผ่านกฎผ่านเกณฑ์และผ่าน stream แล้วค่ะกับตรงนี้ยี่ก็รู้จักน้องมาได้พักหนึ่งแล้วเนาะ ขอบคุณกำลังใจเด้อมาส่งพลังบวกให้ขอบคุณหลายๆก็จะเป็นแบบ คลิปที่เป็นคลิปดำที่เขาบอกอะ เราก็ต้องมาพูดมาฟังว่าอุ้ยเราพูดอะไรในคลิปนั้นค่ะเราใช้คำพูดแบบไหนขอบคุณมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจับไม้จับมือกันไปค่ะ ในการก้าวเข้ามาเนาะนี่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในการก้าวเดินก็ขอบคุณกับระบบในการก้าวเดินเนาะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะในการก้าวไปของเราเราก็พยายามที่จะดูแลบ้านของเราให้สวยงามใสสะอาดแค่นั้นเองพอนะคะแต่บางอย่างเราก็ต้องพิจารณานะว่าเรา ทำได้ทำไม่ได้เนาะบางอย่างก็ต้องพิจารณาตรงนี้เหมือนกันคือทุกอย่างพยายามที่จะดูแล <laughs> ก็ต้องไปค่ะนี่คือไปสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะคุณไล่บุญยพรลาดใหญ่ขอตัวเจ้าขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากๆค่ะเดินทางปลอดภัยเขียนชื่อสายตา <laughs> น่ารักไง <laughs> หนูอาศัยตาจ๋ายายจ๋าทำคลิปน่ารักไงคุณตาก็ร้องเรียกอะไรมากมายเราไปแบบนี้เราก็มีความสุขความสุขที่เราได้ทำทุกอย่าง แล้วก็ระบบเขาก็ดูเราทุกอย่างถึงเพื่อนไม่เข้ามาทักทายระบบก็ เพราะว่าชอบบ่ายช่วงบ่ายก็จะขึ้นอีกรอบนึงเป็น2 ชั่วโมง วันเพ็ญถ้าขึ้น2 ชั่วโมงก็จะได้เยอะหน่อย พี่ก็จะพูดแบบความรู้สึกของยิดอย่างนี้เนาะก็จะพูดจากความรู้สึกของตัวเองจะ ไม่พูดจากคนอื่นเอามาพูดคือประสบการณ์ตัวเองล้วนๆที่เข้ามาบ้านยิดนะคะที่ได้เงินในอากาศประมาณ ที่ยิดรู้4 คนณตอนนี้เนาะ อันนี้คือเพื่อนที่ ออกไปหาคอนเทนต์ <laughs> ออกไปหาคอนเทนต์ไม่นานเท่าไหร่น้องฝนก็จะมาไม่ได้นานเลยค่ะ เพราะว่าค่ำๆน้องฝนคือต้องการอยากสร้างรายได้ในอนาคตต่อไปคือเราไม่ได้หวังแค่นี้ใช่ไหมเราหวังระยะยาว คือตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยก่อน <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมก็ตรงนั้นนั่นแหละค่ะยิ่งทุกวันนี้ก็คือถ้าเราทำคลิปก็พยายามที่จะเป็น คือ พอเราจะโพสต์นี่เราต้องมาพูดแล้วก็บรรยายเองบรรยายครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าจะผ่านนะดี <laughs> หลายรอบค่ะจะกว่าจะบรรยายประมาณสัก3 4 4 1อันหนึ่ง template ค่ะ template ของระบบให้มา ได้อยู่นะคะทุกคนแต่อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเพราะหนึ่งคือก้าวเข้ามาแล้วประมาณก็ต้องใช้เวลานะตรงนี้เนาะบางคนก็ทำงานใช่ไหมคะทำงานแล้วตัวเองก็ไม่มีเวลาตรงนี้ในการขึ้นไลฟ์สดยี่ก็นี่ค่ะอีกจักหน่อยก็จะถึงปีแล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะเราก้าวไปทุกวันยังไงก็ต้องผ่านในความ ยิดคิดว่าเนาะระบบเขายังไงแล้วทีนี้ก็มารู้จักกันเพิ่งจะรู้จักกันเองแต่ที่แรกยิดยังเข้าใจว่าเพื่อนอยู่สูงเนินแต่จริงเห็นเพื่อนอยู่โน่นค่ะเขื่อนอุบลรัตน์อะไรอยู่ทางโน้นนะคะไม่น่าจะอยู่ที่สูงเนินนะคะขอบคุณน้องวันเพ็ญหรือยังเนาะ ขอบคุณนะคะน้องวันเพ็ญ อ๋อหมูปิ้งเหรอคะ อันนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าคือไปกับเพื่อนๆหลายคนเพื่อนรักๆกันหลายๆคนกับยิดนะคะ พอณวันหนึ่งมาเพื่อนๆก็ ผุดใช่ไหมคะตรงนั้นขอบคุณมากๆเชื่อมต่อช้าขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนคุณสมคิดก็ทักทายคุณจันทการสวัสดีค่ะเพื่อนจันทการก็น่าจะเพิ่มเวลานาทีตรงนี้เนาะในการก้าวไปขอบคุณมากๆกำลังใจที่มีให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็มีเพื่อนมาอยู่3ดวงตาเนาะที่เห็นแต่พี่ว่าเพื่อนมากกว่านั้นเพราะในการก้าวเดินไปของยิดคือในการก้าวไปแต่ละวันระบบเขาก็ มีอะไรบอกเราทุกอย่างในการก้าวไปของเราเราจะทำอะไรเขาจะให้ประมาณนี้ก็เห็นเนาะ <coughs> ขอบคุณค่ะเสียงไม่ดีเลยค่ะวันเสียงแหบมากเลยคุณสายลีลาบุตรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสายลีลาบุตร ให้เพื่อนคนไหนเข้ามาทักทายในการขึ้นไลฟ์สดนะคะยิบไปเรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> แต่ก็อยากประสบผลสำเร็จเนาะกับตรงนี้ก็โอเคนะ ออกไปหาคอนเทนต์ ออกไปหาคอนเทนต์ไม่นานเท่าไหร่น้องฝนก็จะมาไม่ได้นานเลยค่ะ เพราะว่าค่ำๆน้องฝนจะมายิดพูดถูกใช่ไหมคะถูก ขอบคุณมากๆเด้อน้องก็มาอยู่กับยิดตั้งนานแต่ว่าน้องก็ไม่ได้คอมเมนต์น้องคงยากอยู่ยิดเข้าใจทุกคนนะโพสอันไหนก็ติ้งติ้งมาหายิดนะคะ ระบบนำส่งดี ถ้าเราสร้างปฏิสัมพันธ์กับแบบนี้ระบบก็นำส่งเราดีเนาะพูดคุยคุณสมคิดก็ทักทายคุณสำรองสวัสดีค่ะคุณยายสำรองน่าจะออกไปแล้วเมื่อกี้ค่ะคุณสมคิดก็ตอบกลับวันเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะเนาะแล้วก็คนเป็นตาสังก็2คลิปค่ะน้องสะสิ <laughs> ตั้งไหมตั้งค่ะรู้ไหมว่าเป็นอะไรรู้ค่ะแต่ก็ตั้งคำถามเพื่อให้เพื่อนมามีส่วนร่วมในการสร้างปฏิสัมพันธ์ใจให้กันและกันยิบก็ไม่แน่ใจว่าคุณวาสนาเนี่ย ผ่านหรือยังยิบก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ายิบก็เพิ่งรู้จักระบบให้มานะคะ คุยกับเพื่อนเนาะขอบคุณมากเสียงก็จะ แหบนิดนึงค่ะไม่เป็นไรเนาะเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดในการก้าวเดินเพราะอยากประสบผลสำเร็จนะคะขอตัวสติขอบคุณกำลังใจค่ะน้องทัศวรรณชากำนันสวัสดีคุณวาสนาค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันจับไม้จับมือเป็นเด้อกันไปเด้อเนาะน้องสัชการน้องทำงานก่อสร้าง น้องทำบ้านเขาอยู่แต่ทำอยู่ข้างในบ้านเนาะทำงานบ้านไปน้องก็ตั้งกล้องไลฟ์สดไปกับตรงนี้นะคะเป็นการน้อง <laughs> แม้แต่คลิปเราแต่ละคลิปเราต้องไปไล่ดูเลยเผื่อวันนี้เราอาจจะไม่เห็นวันต่อไปเราอาจจะเห็นเหมือน story นะคะดูแป๊บดูตอนเมื่อวานผลนะคะแม่ได้ความรู้มาใหม่แล้ว แล้วด้วยค่ะอ๋อใช่ไหมคะแม่ได้ความรู้มาใหม่แล้วด้วยค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณก็รอให้ระบบแค่นั้นเองแค่นั้นเอง <laughs> คือรอระบบแค่นั้นเอง ก้าวไปแบบนี้ก็มีความสุขเหมือนกันนะคะน้องสายัน ในการที่ก็จะพูดแบบความรู้สึกของยิดอย่างนี้เนาะก็จะพูดจากความรู้สึกของตัวเองจะไม่พูดจากคนอื่นเอามาพูดคือประสบการณ์ตัวเองล้วนๆเป็น stream ถูกไหมคะ stream ยาวเนาะก็จะไปอัตโนมัติไปที่ reel ตรงนั้นไปเราทำ stream ไปก็จะอัตโนมัติไปที่ reel ไป ก็กับตรงนี้ไปยี่ก็จะเข้ามารอบที่สอง <laughs> วันเพนยี่ก็จะเข้ามารอบที่สองนี่แหละค่ะก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันกับตรงนี้เนาะขอบคุณกำลังว่าเราผ่านตรงนี้มาก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ยิ่งบางคนอยู่คำว่ารอนะต้องใช้ความอดทนจริงๆนะเพื่อนๆ ต้องใช้ความให้เพื่อนคนไหนเข้ามาทักทายในการขึ้นไลฟ์สดนะคะยิบไปเรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> แต่ก็อยากประสบผลสำเร็จเนาะกับตรงนี้ก็โอเคได้นะคะทุกคนแต่ว่ายิบก็คือต้องขึ้นไลฟ์สดค่ะ ถ้าไม่ขึ้นก็คือนาทีจะขึ้น น้อยเนาะยิบก้าวมาตรงนี้ก็9 เดือนแล้วค่ะทุกคนในการก้าวเดินไปของยิบถึงจะก้าวมาหลายเดือนแล้วเนาะ <laughs> ใช้เวลาตรงนี้มาหลายเดือนแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จสักทีนะน้องคนหนึ่งของน้องศศินะคะเป็นน้องแท้ๆของน้องเนาะเพราะตอนนั้นยิก็มารู้จักกับบ้านเพื่อนคนหนึ่งนั่นแหละค่ะขึ้นไปสวรรณชากำนันสวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะที่แวะเข้ามาทักทายยิดเนาะสวัสดีพี่สาวน้องแวะส่งแรงใจจ้าขอบคุณมากๆค่ะน้องขอบคุณกำลังใจค่ะ วันเพ้นทานข้าวหรือยัง เรานี่แหละ <laughs> มาหลากหลายนะคะไม่มีหลากหลายคอนเทนต์ของเรานี่แหละก็ วันหนึ่งก็ให้ได้ประมาณสัก3คลิป4คลิป stream เนาะเพราะว่าคือเราราชการนะน้องทำงานก่อสร้าง น้องทำบ้านเขาอยู่แต่ทำอยู่ข้างในบ้านเนาะทำงานบ้านไปน้องก็ตั้งกล้องไลฟ์สดไปกับตรงนี้นะคะเป็นการน้องไม่เสียงไม่ได้แล้วเนี่ย เสียงไม่ได้อะเสียงไปไม่ได้ค่ะเสียงแหบพูดไปก็แหบลงแหบลง ก็พยายามจะให้ได้เป็นกดหรือว่าเพื่อนอาจจะขึ้นอะไรทำอะไรอยู่ก็จะไปย้อนหลังตรงนั้นให้เพื่อนไปให้ระบบเขานำส่งให้เรามาทักทายกันเนาะคุณวัฒนาก็ตอบ